แผนการเปลี่ยนผ่านเข้าสู่เศรษฐกิจต่ำในฐานะของสถาบันการเงินเนาะคือเราก็จะมี 2 มุมครับหนึ่งก็คือในการ operation ของ ธนาคาร คือหนึ่งเราก็จะมีสาขา เราก็จะมีตึก เราก็จะมีอาคารของเราเองใช่ไหมครับเราก็จะมี net zero ของตัวเองด้วยฮะคือเราก็จะใช้ทรัพยากรธรรมชาติยังไง เราใช้พลังงานยังไงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทาง CIMB Thai เราก็จะมี เป้าหมาย net zero ภายในปี 2030 ครับ ก็จะอยู่ในขอบเขต 1 กับขอบเขต 2 scope 1 scope 2 ในทางลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของตัวเอง แต่ทีนี้ถ้าพูดถึง ฐานะของสถาบันการเงินเนาะเราก็จะมี scope 3 ที่มีสูงมากๆ ก็จะเราเรียกว่าfinance emission finance emission ก็คือการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่มาจากการปล่อยสินเชื่อหรือว่า ตราสารหนี้หรือว่าการลงทุนต่างๆ ของ portfolio ของธนาคาร อันนี้จะเข้าไปถึง scope 3 อันนี้ที่เราพูดถึงnet zero ของธนาคารเราก็จะมีภายในปี 2030 เราต้องสุทธิเป็นศูนย์ในทาง 3 scope นี้ครับ คือเพราะฉะนั้นเราต้องเช็คก่อน เราต้องรู้ก่อนว่าการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของลูกค้าของธนาคารมีเท่าไหร่ เราเรียกว่า finance emission มีเท่าไหร่ที่ CIMB Thai รัฐตอนนี้เราคำนวณออกมาแล้ว ในปี 2022 2023 ทีนี้เราจะรู้ว่า มันคือประมาณ 600-700 เท่า scope 3 ของธนาคารCIMB Thai ก็คือมีประมาณ 600-700 เท่าของ scope 1 scope 2 ของ CIMB Thai เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากจะเข้าสู่เศรษฐกิจ net zero อย่างนี้เนาะคือเราก็ต้องไป ดูใน portfolio ของเราลูกค้ากลุ่มไหนที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูง เพราะฉะนั้นแผนการเปลี่ยนผ่านคือเราต้องมาเรียงก่อนว่ากลุ่มธุรกิจใน portfolio ของเรา มีกลุ่มธุรกิจอะไรที่เราเรียกว่า brown sector ครับผม brown sector ก็คือกลุ่มธุรกิจที่เขียวทันทีไม่ได้ แต่ก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งให้เขาลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ในทางการดำเนินธุรกิจของเขา หนึ่งก็คือเราต้องคำนึงถึงรายได้ของลูกค้าด้วย ที่เขาจะต้อง balance ว่าเขาจะไม่ต้องเสียสละรายได้ไปทำกิจกรรมเพื่อ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เพราะฉะนั้นคือเราต้องดูในมุมมองของ business model ของลูกค้าว่าเขาปรับตัวยังไง คือเราจะเน้นว่า เศรษฐกิจคาร์บอนต่ำเป็นโอกาสใหม่ ที่ไม่ใช่บอกว่าลูกค้าต้องไปลงโทษลูกค้าว่าเขาต้องลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก แต่ทีนี้เราอยากจะสื่อสารว่าเศรษฐกิจคาร์บอนต่ำคือโอกาสใหม่ที่ลูกค้าเข้าสู่ได้ ในทางนวัตกรรม ในทางโอกาสที่ลด เพิ่มประสิทธิภาพ ต้นทุนของเขา อย่างเช่นcost to income ratio ของลูกค้า คือเขาจะใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะฉะนั้นคือเราจะมี การแผนการเปลี่ยนผ่านของธนาคารก็คือเรียงออกมาก่อนว่าbrown sector มีอะไรบ้าง แล้วก็อยู่ใน brown sector นี้อย่างเช่นoil and gas แล้วอย่างเช่นพลังงานอะไรแบบนี้ แล้วก็เรียงออกมาที่บอกว่ามีนวัตกรรมณวันนี้มีอะไรบ้าง แล้วก็คือสิ่งที่เราในแผนของเราคือต้องมี pathway ด้วย pathway ก็คือเส้นทางของแต่ละอุตสาหกรรมครับ เส้นทางของลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก แต่อยู่ในเส้นทางนี้เราจะรู้ว่าเส้นทางนี้ใช้โอกาสใหม่อะไรบ้าง ที่อย่างหนึ่งคือทำรายได้ ให้ลูกค้าได้สองคือลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ อันนี้สองวัตถุประสงค์เข้ามาในนี้ จะช่วยลูกค้าทำการเปลี่ยนผ่านของธุรกิจของลูกค้าให้ดีขึ้น ที่จะไม่ต้องเสียสละperformance ทางการเงินด้วยครับใช่
ถ้าดูของกลุ่มไทยอะค่ะเมื่อเปรียบเทียบกับในอาเซียนอะไรเงี้ยค่ะดูแล้วมีโอกาสที่ธุรกิจไทยจาก
ครับ
brown มาเป็น less brown เนี่ยจะทำให้มันแบบเติบโตและมีผลต่อเศรษฐกิจได้มากน้อยแค่ไหนเราอยู่แบบรั้งท้ายหรืออันดับประมาณเท่าไหร่ไหมคะเท่าที่
ครับในบรรดาประเทศอาเซียนใช่ไหมครับ ประเทศไทยผมคิดว่ายัง อยู่ในระดับสูงอยู่แล้วครับ เพราะว่าหนึ่งคือในฝั่งรัฐบาลของเรา มีความรู้แล้วก็มีความมุ่งมั่น คือที่ไปประกาศที่COP 28 29นะปีนี้ใช่ไหมครับ ก็จะมีหลาย ๆ อย่างที่เราอยากจะผลักดันมากขึ้น คือเราจะเห็นว่า สิ่งที่ดีมาก ๆ คือประเทศไทยเรากำลังจะมีพรบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ อันนี้ออกมาคือที่มีหลายประเทศยังไม่มี คือเราคือในมุมมองของส่วนตัวของผมเนาะคือสิงคโปร์เป็นตัวอย่างที่ดีมาก ๆ ในบรรดาประเทศอาเซียน แต่คือเรียงลงมาคือเห็นว่ามีหลาย ๆ มาตรการที่ประเทศไทยทำอยู่ มันคือ ทำให้เราประสบความสำเร็จไวขึ้นได้ แล้วก็มีโอกาส สูงขึ้นก็คือหนึ่ง taxonomy ของ แบงก์ชาติของไทยคือค่อนข้างเข้มข้นที่อ้างอิงถึง EU taxonomy ครับ อันที่สองคือเรากำลังจะมีหลายพรบที่ออกมาควบคุมถึง ตลาดคาร์บอนemission trading carbon credit อะไรต่างๆ ที่ทำให้มันชัดเจนขึ้นที่แล้วก็มีทำให้มันมีโอกาสการฟอกเขียวน้อยลงประมาณนี้ครับ อันที่สามคือภาคเอกชนที่ค่อนข้าง แข็งแรงแล้วก็ที่เขาเริ่มทำอะไรต่างๆเริ่ม ไวกว่าประเทศอื่น ถ้าเราดูใน DJSI เนาะ Dow Jones Sustainability Index ครับผม คือก็จะมีหลายบริษัท ระดับ ต้นๆเลยของประเทศมันอยู่ในระดับโลกด้วยในทาง sustainability เพราะฉะนั้นเห็นว่าถ้าเราเทียบกับประเทศอาเซียนอื่น อาจจะอยู่ใน
อันดับสองได้
อันดับที่สูง top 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 เลยใช่ครับ
ต่างเลย
แต่สุดท้ายคือผู้บริโภคของประเทศไทยประชาชนของประเทศไทยคือจะเห็นว่า โอกาสคือ ประชาชนของเราอ่ะคือเก่งที่เราใช้โอกาสที่เก่งมากคือ น้ำมันแพงใช่ไหมฮะเปลี่ยนใช้ EV แต่ไม่ใช่แค่ต้นไม่ใช่แค่แบบว่าค่าใช้จ่ายขนส่งน้อยลงแต่มันก็คือช่วยให้ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกด้วยค่าไฟแพงโอเคโซล่าประมาณนี้ฮะ